สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเกดเช่นเคยค่ะกับช่วงพลิกฟื้นคืนชีวิตหลังวิกฤตอุทกภัยค่ะวันนี้ค่ะเกดก็มีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะนั่นก็คือโครงการขุดลอกคลองตะกอนดินในเขตบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ค่ะสำหรับโครงการนี้ค่ะก็เป็นโครงการดีๆอีกโครงการหนึ่งนะคะที่จะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรนะคะรวมถึงประชาชนที่อยู่ในละแวกนั้นด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเกดก็ได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรม Pramong ดรวิมลจันทรโรไทยจะมาเป็นผู้ให้คำแนะนำสำหรับโครงการนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านอธิบดีครับวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายที่ทำโครงการนี้ขึ้นมาคืออะไรคะ
วัตถุประสงค์ในการขุดก็เนื่องจากที่ มีตะกอนดินเพิ่มจำนวนมากก็ทำให้พื้นที่การเก็บกักน้ำในบึงบรเพชรเนี่ย ลดน้อยถอยลงนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อมีการขุดลอกบึงบรเพชรให้มีปริมาตรในการเก็บ ระดับน้ำได้มากขึ้นนะครับก็จะมีประโยชน์ได้ด้วยกันหลายๆทางทางที่หนึ่งก็คือเป็นพื้นเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บกักน้ำนะฮะในตอนกลางของประเทศซึ่งจะเป็นการช่วยบรรเทาหรือชะลอไม่ให้น้ำเนี่ยลงมาสู่ปลายน้ำได้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีประโยชน์ในเชิงของการป้องกันน้ำท่วมทางหนึ่งอีกทางหนึ่งก็คือเป็นการที่จะบูรณะนะครับในเรื่องของแหล่งน้ำเพื่อให้กลับคืนความอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นที่เพาะพันธุ์ของสัตว์น้ำนะครับรวมถึงเป็นแหล่งอาหารของสัตว์อื่นๆเพราะนั้นจะเห็นว่าโครงการตรงนี้เนี่ยวัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการที่จะเก็บกักและก็ชะลอน้ำนะครับแต่วัตถุประสงค์รองที่ได้ประโยชน์คืนมาก็คือในเรื่องของเราก็ได้ประโยชน์จากพื้นที่ในการที่จะอนุรักษ์สัตว์น้ำ
อืม ค่ะ
รวมถึงเป็นแหล่งพ่อแม่พันธุ์ปลาที่ดีของประเทศต่อไปด้วยครับ
สำหรับปีนี้ค่ะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขั้นตอนการดำเนินงานนี่คือถึงขั้นตอนไหนแล้วคะท่าน
ในส่วนที่กรม Pramong รับผิดชอบดำเนินการเองหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยขณะนี้ก็ได้ดำเนินการไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในส่วนของทหารช่างก็ได้เข้าไปดำเนินการแล้วในขณะนี้ก็มีการสร้างทางนะครับเชื่อมเพื่อที่จะนำดินนะครับไปถมไว้ในที่สาธารณะที่จะใช้ประโยชน์ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของเป็นการจ้างเหมานะครับที่ให้ดำเนินการเนี่ยขณะนี้ก็มีการดำเนินการไปมากกว่า
อืม ค่ะ อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ประโยชน์ที่จะได้รับมีอะไรยังไงบ้างคะท่าน
เมื่อมีโครงการลักษณะแบบนี้เข้ามาเนี่ยมีการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บกักน้ำ ปริมาณน้ำที่จะท่วมสูงขึ้นนะจากระดับปกติก็จะไม่มากเหมือนปีที่แล้วนะครับอีกทางหนึ่งก็คือว่าทรัพยากรสัตว์น้ำที่เพิ่มมากขึ้นก็จะเป็นแหล่งอาหารให้กับเกษตรกรโดยรอบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูไปแล้วในภาพรวมเกษตรกรโดยรอบบึงบรเพชรก็จะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้อย่างมาก
และสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะเกศและท่านอธิบดีกรม Pramong ค่ะก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ